รองอธิบดีคะถ้าดิฉันลองมองแทนลูกศิษย์เนี่ยนะคะเขาก็จะมองว่าเขาพยายามจะอธิบายพยายามจะให้เจ้าพนักงานเนี่ยเข้ามาพิสูจน์ซะด้วยซ้ำว่าเจ้าอาวาสเนี่ยไม่สามารถจะเดินทางได้จริงๆอยากจะให้มีคณะแพทย์หรือบุคคลที่3เข้ามาพิสูจน์ด้วยซ้ำว่าไม่สามารถจะเดินทางไปได้จริงๆตรงนี้มันจะมีขั้นตอนก่อนถึงวันที่16ได้ไหมคะเพราะมันน่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วค่ะว่าจะตกลงแล้วจะไปจับถึงวัดหรือไม่ไปจับนะคะ
ครับผม ตอนนี้เลยขั้นตอนนั้นมาแล้วครับ นะฮะ ในขั้นตอนนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นขั้นตอนก่อนที่จะขออนุมัติออกหมายจับนะครับในตอนนี้ทางศาลเนี่ยท่านได้ออกหมายจับมาแล้วนะครับก็คือจะต้องมีตัวผู้ต้องหาแล้วล่ะนะฮะพูดตรงๆ
ค่ะ งั้นฉันถามย้อนกลับไปนิดเดียวขออภัยค่ะคุยเรื่องอดีตคือแล้วทำไมก่อนหน้านี้ถึงไม่มี แพทย์บุคคลที่3หรือคณะแพทย์บุคคลที่3หรือมีการไปพิสูจน์กันว่าตกลงมาไม่ได้จริงๆตามที่เขาอ้างไว้ล่ะคะ
อันนี้ผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนนะฮะว่าขั้นตอนนี่มันเลยมาแล้วนะครับ
ค่ะ